สวัสดีครับกลับมาพบกับ Perfume Cafe กันอีกครั้งหนึงนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมมีน้ำหอมแบรนด์คนไทยอีกแบรนด์หนึงนะครับที่ผมชอบมากๆในช่วงนี้นะครับก็คือแบรนด์ของ Butterfly Thai Perfume นะครับซึ่งหลังๆอ่ะผมชอบซื้อน้ำหอมบ้านนี้นะครับเพราะว่า ผมว่าเขาให้ข้อมูลในเว็บไซต์ในออนไลน์ดีนะเพราะว่า แต่ละกลิ่นเขาค่อนข้างจะบอกรายละเอียดค่อนข้างจะเอ้ยมันน่าสนใจอ่ะซึ่งคนที่อยู่แบบต่างจังหวัดอย่างเราอะนะการซื้อน้ำหอมอะไรนี่มันค่อนข้างจะวุ่นวาย แต่ถ้าเราได้ดูเขาเรียกนะรายละเอียดในเว็บไซต์ต่างๆของ Butterfly อ่ะมันทำให้การตัดสินใจ ในการซื้อออนไลน์มันง่ายขึ้นนะ แล้ววันนี้นะครับผมก็ได้ลองตัวใหม่ของเป็นคอลเลกชันอูดของเขานะ ซึ่ง ผมหลังๆไม่ค่อยได้สนใจน้ำหอมอูดเท่าไหร่นะ แต่พอดีไปเจอในเพจของ Butterfly รู้สึกว่า เฮ้ยแม่งน่าสนใจว่ะกลิ่นอูดของเขามันทำออกมาแบบ เฮ้ยน่าลองว่ะ วันนี้ผมเลยได้มันหนึ่งกลิ่นนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับ มันมีกลิ่นที่ชื่อว่า Thai Honey Oud นะครับนี่ Thai Honey Oud ซึ่ง ผมว่าเขาน่าจะมีแค่ไซส์เดียวนะณตอนนี้นะไอ้ฮัน Thai Honey Oud เนี่ยมาเป็นกล่องแบบนี้นี่กล่องแบบนี้ข้างในจะเป็นอย่างนี้ ขวดมันจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ขนาด 10 ml ผมว่าเป็นขวด 10 มิลขวดแบบพกพาที่ สวยนะ มันเป็นหนังอ่ะมันเป็นพลาสติกแล้วมันหุ้มด้วยหนังแต่อาจจะไม่ใช่หนังแท้หรอก เนี่ย แล้วมันมีสกรีนมี ฉลุอะไรอย่างเงี้ย สวยนะ มัน ดูเท่ดีว่ะ นี่ขนาด 10 ml เป็นขวดแบบหัวลิปสติกแบบนี้นะ เขาน่าจะมีทำไซส์เดียวนะไอ้รุ่นเนี้ยข้างในมันจะเป็นขวดอย่างนี้ Travel Size นะครับ สีน้ำค่อนข้างดุนะ เหลืองเข้มเลยแบบนี้นะ นี่ Thai Honey Oud นะครับ Oud Collection ของเขานะครับ Thai Butterfly เดี๋ยวเราลองกลิ่นกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลอง test ดู ผมได้ลองใช้แล้วกลิ่นมันค่อนข้างจะ พิเศษเหมือนกันนะ มันกลิ่นมันค่อนข้าง เนี่ยผมชอบดูเว็บไซต์เขามากเลย โหสเปรย์ทำดีนะ ขนาดขวด 10 ml ก็ยัง พิถีพิถันน่ะสำหรับบ้านเนี้ยนะ กลิ่นเปิดออกมามีความแบบเฮ้ยเป็นน้ำหอมมันเฉพาะแบบ ไม่รักก็เกลียดกันไปเลยนะสำหรับกลิ่นนี้นะ กลิ่นเปิดออกมาผมมีความรู้สึกเป็น พวกกลิ่นเครื่องเทศอ่ะกลิ่นเครื่องเทศจัดมากนะกลิ่นเครื่องเทศแบบจัดเลยอ่ะ กลิ่นแบบกลิ่นเปิดออกมาโหดมาก เขาบอกว่าไอ้ Thai Honey Oud อะมันมีเขาเรียกนะ มีส่วนผสมของน้ำผึ้งเดือน5เหรอเขาบอกเป็นน้ำผึ้งเดือน5เป็นน้ำผึ้งที่ดีมากๆอะไรเงี้ยหอมหวานอะไรเงี้ยนะ โหกลิ่นมันไอ้ที่บอกเลยว่ามันแรงนะกลิ่นมันโหดมากนะสำหรับตัวนี้นะ กลิ่นแบบกลิ่นเปิดมามีความแบบเป็นเครื่องเทศจ๋าๆเลยอ่ะ น่าจะมี saffron นะครับมี saffron พวกหญ้าฝรั่นอะไรพวกเนี้ย กลิ่นเครื่องเทศมีความหวานนะมีความหวานมีความ เขียวเขียวแห้งๆมีความหวาน มีกลิ่นของน้ำผึ้งเข้ามาเรื่อยๆแต่เป็นน้ำผึ้งแบบ ไม่ได้หวานเลี่ยนนะสำหรับตัวนี้นะ บางอารมณ์อ่ะบาง feel นะผมนึกถึง ยาหอมอ่ะ กลิ่นยาหอมของไทย ที่กินเวลาแบบ เวียนหัวเป็นลมอะไรเงี้ย มีความคล้ายๆนะ ช่วงท้ายๆมันจะเป็นกลิ่นของ agarwood กลิ่นไม้ทั่วไปนะครับตามสไตล์ของบ้านเนี่ย น่าจะเป็น oil base หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะตัวเนี้ย กลิ่นแบบ บอกเลยอะถ้าแบบไม่รักก็เกลียดไปเลยสำหรับกลิ่นนี้นะ แต่อย่างวัยอย่างเราอะอย่าง คนที่มีอายุอย่างเงี้ยก็ยังรู้สึกโอเคกับกลิ่นแบบเนี้ยนะไม่ได้ดูแย่นะ ผมใช้ตัว Thai Honey Oud เนี่ยมาสักวันสองวันเนี่ยผม บอกได้เลยว่าเป็นของผู้ชาย ดีกว่าครับกลิ่นแมนๆเลยตัวนี้กลิ่น การทำงานค่อนข้าง ฟุ้งกระจายแล้วก็ติดผิวติดเสื้อนานมากสำหรับตัวเนี้ย24 ชั่วโมงได้ติดเสื้อตัวนี้แบบ แล้ว 1-3 ชั่วโมงแรกผมรู้สึกกลิ่นมันตีขึ้นมาตลอดเวลาสำหรับไอตัว Thai Honey Food ไอ Thai Honey Oud เนี่ยอยู่บนเสื้อผ้า 24 ชั่วโมงเลยแต่ต้องฉีดในเสื้อดำนะ เพราะว่าผมว่าถ้าฉีดเสื้อขาวมันอาจจะมีคราบอะไรเงี้ย กลิ่นหนักหน่วงมากตัวนี้นะผมว่าเหมาะกับวัยผู้ใหญ่ขึ้นไปเลยแบบ วัยทำงานขึ้นไป30ขึ้นน่ะตัวเนี้ย เด็กๆตัดเลย เหมาะกับผู้ชายผู้ใหญ่แล้วก็ใช้ในงานทางการงานพิธีงานแบบที่ต้องการความน่าเชื่อถือ ใส่ไปแบงค์ใส่ไปกรมที่ดินใส่ไปแบบ ติดต่องานเข้าตลาดหุ้นอะไรต่างๆอ่ะน่าจะเป็นทางนั้นมากกว่านะ เนี่ยชักแต่มันหอมนะแต่มันหอมแบบผู้ใหญ่อะ ผมว่าวัยรุ่นนะ แบบหนุ่มๆสาวๆเด็กสาวทำงานออฟฟิศอะไรเนี้ยเห็นได้กลิ่นนี้แม่งหยีอะ แต่ผู้ใหญ่อะชอบเนี่ยสักพักแม่งกลิ่นเหมือนยาหอมจริงนะ ดมแล้วแม่งชื่นใจอะ คนแก่แม่งกลิ่นคนแก่ผมมองตัวนี้นะ ตัวเนี้ย เด็กๆมหาลัยวัยทำงานอย่า แล้วผมฉีดตัวนี้นะ วันนั้นเผลอเสือกฉีดไป 5-6 สเปรย์แบบ เต็มเลยเฮ้ยมันฟุ้งแบบโอ้ย เดินไปไหนสะพรึงแบบ หลังๆตัวนี้ผมเลยใช้เป็นลักษณะของการฉีดเป็นเบสไปแล้วก็ใช้ layer เอา ลดความเข้มข้นของมันลงไปบ้างนะ ถามว่าหอมไหมหอมนะแต่อาจจะไม่เหมาะกับทุกคนนะตัวนี้ผมเลยให้ไป8คะแนนนะครับสำหรับตัวนี้นะ Thai Honey Food เอ้ย Thai Honey Oud นะให้ไป8คะแนนนะ กลิ่นดีแหละกลิ่นใช้ได้แหละแต่แบบ มันเหมาะแค่เฉพาะคนมากกว่าสำหรับกลิ่นนี้นะแล้วผมก็ชอบตรงที่เขาเอาความเป็นไทยอะไรมาขายอะน้ำผึ้งเดือน5อะไรต่างๆนานาขวดพกพาที่มีขนาดน่ารักแล้วก็ดูเท่ดีดูพรีเมียมดีสำหรับตัวนี้นะ Thai Honey Oud เอาไป5คะแนนนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวผมแถมให้อีก4กลิ่นนะครับวันนี้ที่ผมเพิ่งได้มาจาก Butterfly เนี่ยมันเล่าให้ฟังเป็นตอนเดียวกันไปเลยนะ ผมได้มา4กลิ่นเป็นขนาดนี้เป็นรุ่นแบบ 2 ml อ่ะ หลังๆผมชอบซื้อแบบนี้มากกว่านะถ้าชอบแล้วค่อยไปซื้อขวดใหญ่จะได้ไม่เปลืองเนี่ยผมบอกเลย แต่ลองเทสกันดูนะกลิ่นแรกที่ผมจะมาพูดถึงเขาบอกมันมีชื่อว่าฝนแรกนะ กลิ่นฝนแรก เดี๋ยวลองสเปรย์ดูนะ ฝนแรกใช่ไหม โอ้ กลิ่นฝนแรก เดี๋ยวผม ชอบดู กลิ่นมัน แบบหนึ่งนะผมลองดูข้อมูลมันนะ เพราะมันเป็นกลิ่นของกุหลาบอะ ลาเวนเดอร์กุหลาบ เบอร์กามอต กลิ่นมันเปิดออกมาด้วยความสดชื่นนะเป็นความสดชื่นแบบ citrus แบบ เย็นๆน่ะกลิ่นเหมือนเย็นกลิ่นแม่งเย็นๆกลิ่นแบบ ผมว่ามันดูสดชื่นดูแบบเป็นน้ำหอมทรงสปอร์ตไปอ่ะ น่าจะมีความมีเครื่องเทศค่อนข้างเยอะนะสำหรับกลิ่นเนี้ย กลิ่นมันดูบลูๆดูเย็นๆผมว่ามันทำให้ผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะ พวกโปโลพวก Versace blue jeans อะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนนะแต่ไม่อาจจะไม่คล้ายหรอก ถามว่าหอมไหมหอมดีนะเป็นกลิ่นแบบสะอาดสดชื่น ฝนแรกนะครับตัวนี้ ชอบนะตัวนี้ฝนแรกชอบตัวนี้นะครับการทำงานของมันเนี่ยผมว่าไม่ได้รุนแรงมากกระจายตัวดีประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง อยู่บนเสื้อได้นานหน่อยนะครับแล้วก็ เป็นอีกกลิ่นหนึ่งเนี่ยที่ผมว่าเหมาะทั้งกับผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ใส่ ไปทำงานได้ใส่ไปเรียนได้ใส่แบบ ในชีวิตประจำวันได้นะสำหรับกลิ่นฝนแรกอ่ะ กลิ่นมันดูสะอาดสดชื่นแล้วมันดู normal อ่ะดูธรรมดาดูแบบ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหวือหวาไปจะดูงี่เง่าไปอะไรเงี้ยไม่นะผมว่ามันใช้ได้นะสำหรับตัวนี้ฝนแรกนะครับ ตัวนี้ถ้าให้คะแนนนะสำหรับฝนแรกผมให้ไป8คะแนนนะครับเป็นกลิ่นเบสิกพื้นฐานสบายๆใช้ง่ายทั่วไปไม่ได้ดูแบบ โดดเด่นอะไรมากแต่ก็โอเคนะสำหรับตัวนี้เอาไป8คะแนนนะฝนแรก ตัวต่อไปนะครับที่จะมาเล่าให้ฟังนะ เอากลิ่นไหนดี บัวหลวงนะครับเป็นบัวหลวงมา ทุกกลิ่นผมใช้หมดแล้วนะ ช่องนี้ใช้จริงนะแล้วเรามาเล่าให้ฟังสนุกสนุกนะ บัวหลวง กลิ่นบัวหลวงกลิ่นเปิดออกมามีความเป็น แต่ผมดูข้อมูลนะ แม่งใช่ด้วยกลิ่นเปิดออกมานะครับแม่ง มีความเป็นเหมือน กลิ่นดอกบัวดอกบัวมีความหวาน แล้วก็มีความละมุนค่อนข้างเยอะนะกลิ่นหวานกลิ่นละมุนมี ผมว่ามันมีกลิ่นของเหมือน ลูกอม เปรี้ยวๆหวานๆอยู่อ่ะสำหรับผมอะนะ เป็นกลิ่นที่ผมว่าเป็นกลิ่นบัวหลวงในเขาเรียกนะผมว่ามีกลิ่นบัวหลวงค่อนข้างเยอะนะพวกแบรนด์น้ำหอมคนไทยต่างๆอ่ะ แต่ผมว่าบัวหลวงตัวนี้มีความอินเตอร์หน่อยนะมีความแบบ เป็นบัวหลวงที่ดูมีอะไรอ่ะ กลิ่นดอกบัวนะครับกลิ่นดอกบัวกลิ่นแบบ <sighs> ชอบนะแล้วผมชอบเอากลิ่นนี้ของบัวหลวงอ่ะ มา layer กับน้ำหอมต่างๆอ่ะผมว่ามันเข้ากันดีอ่ะสำหรับตัวนี้นะ บัวหลวงนะครับสำหรับผมนะ เหมือนเดิมครับใช้ได้หลากหลายเลยชายหญิงใช้ได้หมดนะครับแล้วก็ เริ่มตั้งแต่วัยเด็กๆก็ใช้ได้กลิ่นแม่งสะอาดกลิ่นแม่ง กลิ่นสะอาดกลิ่นน่ารักกลิ่นแบบมีความเป็น floral เบาๆนะครับแล้วก็มีความสดชื่น ของพวกเปปเปอร์มินต์อะไรพวกนี้น่าจะเข้ามาแจมนิดๆมีความหวานเบาๆนะครับมีความเปรี้ยวๆนิดๆดูกลิ่นน่ารักกลิ่นดูแบบ เป็นมิตรนะตัวนี้ถ้าให้คะแนนนะเอาไป8คะแนนนะครับการทำงานคล้ายๆกับตัวฝนแรกเลย ชั่วโมงหนึ่งได้นะครับแล้วก็ติดเสื้อพอสมควรนะ 7-8 ชั่วโมงได้อยู่กระจายตัวไม่ได้แรงนะครับสำหรับน้ำหอมบ้านนี้นะยกเว้นไอตัว Honey Oud เนี่ยแม่งทำลายล้างจริงกลิ่นต่อไปนะที่จะมาเล่าให้ฟังนะ เอาตัวนี้ดีกว่าเป็นอีกตัวที่ค่อนข้างใช้บ่อยนะครับสำหรับช่วงนี้คือสายไหมเป็นกลิ่นสายไหมนะครับจากบ้าน Butterfly นะเดี๋ยวผมลองเทสนะ สายไหมจริงกลิ่นเหมือนขนมสายไหมเลยนะครับมีความหวาน กลิ่นมันเหมือนขนมหวานๆนะ มีความมีเป็นหวานๆมีความเป็นไม่ไหม้น้ำตาลไม่ไหม้นิดๆหวานแบบหวานเลยโอ้โหตัวนี้หวานแบบ คิดมาได้ไงวะกลิ่นพวกนี้ผมแบบ ผมชอบนะผมชอบไอเดียของบ้านนี้แบบที่กลิ่นสายไหมคิดได้ไงวะเนี่ยแบบ กลิ่นมันจะมีความหวานหวานเหมือนกลิ่นเขาเรียกว่ามีกลิ่นมะพร้าว น้ำมะพร้าวอะไรเงี้ยกลิ่นมะโคโคนัท กลิ่นของ เหมือนช็อกโกแลตอ่ะขนมช็อกโกแลต มะพร้าวน้ำตาล และตัวนี้นะ ผมใช้แล้วใช่ไหม คือฉีดแค่ 2-3 สเปรย์แต่กลิ่นมันกระจายกว้างมากอะสำหรับไอ้ตัวเนี้ย กลิ่นสายไหมนะตัวนี้ออกไปแนวกลิ่นขนมเลยการทำงานผมว่าค่อนข้างจะรุนแรงอะฉีดไป 2-3 สเปรย์กระจายดีมากแล้วก็ติดผิวนานมากทั้งวันน่ะสำหรับผมนะติดบนเสื้อนี่เกิน 24 ชั่วโมงเลยสำหรับกลิ่นเนี้ยสายไหมอ่ะ กลิ่นเป็นแนวขนมหวานนะตัวนี้สายไหมถ้าให้คะแนนตัวนี้ให้9คะแนนนะ ผมชอบกลิ่นนี้มากมันแต่อาจจะไม่เหมาะกับอากาศที่ร้อนๆนะผมว่าตัวนี้เหมาะกับอากาศเย็นๆมากกว่าสายไหมนะ เพราะว่าถ้ามันร้อนผมว่าแม่งน่าจะเวียนหัวแต่พอดีถ้าใส่อยู่ในห้องแอร์ แม่งโคตรสุนทรีตัวนี้แบบสบายหวานๆกลิ่นน่ากิน ยูนิเซ็กด้วยตัวนี้ชายหญิงใช้ได้หมดนะ ชอบสายไหมตัวนี้ชอบนะ ทีนี้ตัวสุดท้ายนะครับที่จะมาเล่าให้ฟังนะตัวนี้น่าจะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นไฮไลท์ของบ้านนี้อีกกลิ่นหนึ่งนะ พับพึงแพร กลิ่นแม่งเหมือนไอ้เนี่ยเลยไอ้ Jo Malone ตัวนึง English Pear เออ <laughs> ไอ้ตัวนี้ดีเว้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมลองดู ว่าเขามีข้อมูลอะไรบ้างกลิ่นพลับพลึงแพรนะ อ๋อ เออใช่มันเป็นกลิ่นลูกแพรเงี้ยกลิ่นแม่งคล้ายๆ Jo Malone ไอ้พับพึงไอ้ English Pear อะไรสักอย่างเนี่ยเออ เป็นกลิ่น fruity นะเป็นกลิ่น fruity floral นะครับมี ผมได้กลิ่นของชาขึ้นมานิดๆนะเออ กลิ่นมันดูสดชื่นดีนะกลิ่นมันดูสดชื่นดูสดใสดูน่ารักดูแบบ วัยใสๆอ่ะเออ ว้ายกลิ่นดีว่ะกลิ่นน่ารักดี สักพักหนึ่งมีความหวานๆขึ้นมาเบาๆนะเออ มีหน้ามันถึงเป็นกลิ่นไฮไลท์ของบ้านนี้มันหอมดีนะกลิ่นพับพึงแพรเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้นะครับ ผมใช้มาแล้ว รู้สึกว่า ไม่ค่อยก็หอมนะมันเป็นหอมนะแต่ไม่ได้ถูกจริตในการใช้เดี่ยวๆซะมากเท่าไหร่นะ ผมมักเอาตัวนี้ไป layer กับกลิ่นอื่นซะมากกว่าเออเพราะกลิ่นโดดๆผมเหมือนผมเคยได้กลิ่นไอ้แบบนี้มันนานแล้วอ่ะเป็นสิบสิบปีอ่ะเออสมัยตัวนี้นะ เลยไม่ได้ว้าวเท่าไหร่แต่ก็หอมนะ English Pear ตัวเนี้ยไอ้ไม่ใช่ English Pear พับพึงแพรเออ ตัวนี้นะครับถ้าให้คะแนนนะให้8คะแนนเป็นเหมือน basic กลิ่นแบบพื้นๆไม่ได้หวือหวามากตัวนี้ ผมว่าก็เป็นยูนิเซ็กแหละเออชายหญิงใช้ได้หมดเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะ เอาไป8คะแนนเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะการทำงานโอเคครับชั่วโมงนึงกระจายตัวประมาณนี้นะติดผิวค่อนข้างนานแล้วก็ อยู่บนเสื้อเกิน24ชั่วโมงแน่นอนนะสำหรับกลิ่นนี้ ผมชอบเอาไป layer กับน้ำหอมของแบบพวกพี่สายใจอ่ะ เนี่ย English Pear เนี่ยเอาไป layer กับนิรันดร์หรือเอาไป layer กับสุขุมวิทอะไรพวกเนี้ยผมว่ามันดีนะผมชอบเอาไป layer มากตอนนี้นะ และนี่ครับสำหรับตอนนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับน้ำหอมคนไทยที่ผมว่า สำหรับใครที่ชอบซื้อออนไลน์เนี่ยมันอีกบ้านหนึ่งที่เราสามารถหาข้อมูล ในเว็บไซต์ของเขาได้แล้วซื้อมาลอง test ได้เพราะว่าเขามีข้อมูลให้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับบ้านนี้นะ ตั้งแต่ดมไปเรื่อยแม่งก็หอมนะไอ้พับพึ่งแพรเนี่ย สำหรับตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับเล่าสู่กันฟังกับน้ำหอมแบรนด์คนไทยที่ผมว่า เก่งมากๆนะครับ Butterfly Thai Perfume นะกลับมาเจอกันตอนหน้านะครับสวัสดีครับ